สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เราอยู่ในแมปรถไฟ ซึ่งครั้งที่แล้วเราสร้างถ้ำไปแล้วล่ะทุกคน
คราวนี้เราจะมาขึ้นไปสู่ท้องฟ้ากันดีกว่า
เขาว่ามีสวรรค์ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงๆ ก่อนอื่นขอเก็บเงินก่อน
เก็บเงินตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถเปิดรถรางได้อีกใช่เปล่า
ใช่ เพราะว่าในถ้ำก็จะมีการเปิดรถรางใหม่ แต่ว่าตอนนี้พี่เอกจะขึ้นไปที่สวรรค์ก่อนพี่ฝน
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ครั้งที่แล้วเราค้างก้อนเมฆไว้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปขึ้นคันยาวดีกว่า
โอ้ข้างในเป็นท้ามืดตึ๊บเลยอ่ะ
นี่มือ <laughs>
อ๋อมืดตึ๊บเลยจริงด้วย
เดี๋ยวพอเราขับไปสักหน่อยนึงอ่ะ ตรงทางออกถ้ำเราต้องหยุดนะ ไม่งั้นเราจะตกลงไป
เราจะเจออะไรข้างหน้าหรือเปล่า
ข้างหน้าเหรอ ข้างหน้าเจอลูกตายักษ์ยักษ์อ่ะ
ลูกตายักษ์ที่แอบมองดูอยู่นะจ้าน่ะเหรอ
นี่ไงถึงแล้ว เดี๋ยวหยุดก่อน
โอ้นี่ไงเรามาถึงเส้นทางที่เราสามารถขึ้นไปบนท้องฟ้าได้
เนี่ยน่ากลัวชะมัดเลย
เขาแอบมองเราอยู่
มาพี่ฝนขึ้นอันนี้กัน
ขึ้นอันนี้มาแล้ว
มารถไฟทองคำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ
ไปเลย
พรึบ
ไปแล้ว
โอ้
กดสวิตช์เราจะสามารถขึ้นลิฟต์ขึ้นไปบนท้องฟ้าได้
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนนี่ แล้วก็กดสวิตช์ตรงนี้
กดเลย
เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นน่ะ
กดเลยกดเลย
กดแล้ว อ๋อ เมื่อกี้กดไม่โดนเหรอ
นี่ไงไปแล้ว
มาแล้วพี่ฝน
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลัง ปั๊บ
ถอยยาวถอยยาว
ปั๊บ เฮ้ย
โอ้ โห
โอ้ โอ้
ระวังระวัง
โอ้ รถไฟกระเด้ง โอ้
โอ้ยใจเย็นนะใจเย็น
โอ้ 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 ออกดีกว่า
โอ้เกือบไป
เรามาถึงแล้ว
ใช่แล้ววันนี้เรามาถึงเร็วมากเลยนะเนี่ยขอบอก
เขาบอกว่าที่นี่หน่วยเงินเขาจะชื่อว่าติ๊ก
มาเร็วเข้ามาเร็วทางนี้
เขาบอกว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ย
นี่เขาเรียกว่าตั๋วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ติ๊กก็คือตั๋ว ticket อ่ะ
อ๋อเป็นตั๋วที่เราเอาไปใช้เปิดประตูข้างบนหรือเปล่า
เขาบอกว่าเรามีอยู่เท่าไหร่เนี่ยขอดูก่อน ของพี่เอกมีอยู่ 3,098 ติ๊ก
ตั๋ว
ใช่ 3,098 ตั๋ว
ตรงนี้มีอะไรบางอย่างมากดตุ่มหน่อยไหม
ไหนอ่ะ
ตุ่มข้างหน้าเนี่ย
ถ้าเราซื้อตรงนี้ไปแล้วตังค์จะพอไหมเนี่ย
ก็ลองกดดูก่อนไง
อันนี้50ซื้อได้
กดตุ่มเลย
ฟับ อะไรอ่ะ
ได้ประตูอะไรมา
เฮ้ย เป็นประตูวาร์ปไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อเป็นประตูสวรรค์เหรอ
อันนี้ประตูสวรรค์เลย
อ๋อนี่ไงประตูเปิดปิดได้
อ้าว ทำไมประตูมันยังไงเนี่ย
นี่ไงประตูเราก็เปิดแล้วก็ปิดได้นี่ไง
ทำไมเปิดปิดไม่เหมือนกันน่ะ
เอาก็เราไปชนประตูมันก็เปิดมันก็ปิดตามมานี่ไง
เหรอ นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้ลองกดดู
อันนี้เหรอ 150 เลยเหรอ
มีอยู่เยอะแยะกดไปเลย
มี 3,000 เอง
ข้างหน้านะมีติ๊กติ๊กอะไรไม่รู้ศูนย์ศูนย์อ่ะ
แพงทั้งนั้นเลยเป็นพันเลย
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงข้างหน้าเนี่ยมีศูนย์ศูนย์อยู่
ไหน 00
นี่ไงตุ่มเนี่ย
หืม
ตุ่มเนี่ยเห็นยัง
ใช่เหรอ
อ๋อนี่ไงกดเลย
อ๋อ นี่ไงเครื่องผลิตติ๊ก
นี่ไงหล่นลงมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
หล่นลงมาเหยียบต่อ
ข้างล่างเพียบเลยอ่ะ
เหยียบต่อได้เลย
ยังไม่เหยียบเดี๋ยวขอดูก่อน
ดูทำไมแล้วเขาเพิ่มตั๋วมาให้เราไง
ใช่จริงๆด้วย งั้นก็เอาเงินทั้งหมดมาทุ่มกับการทำเครื่องก่อนดีกว่า
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้โหเหมือนกันเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เครื่องเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่ไงมันมีตั๋วเพิ่มขึ้นมาเห็นเปล่า
เฮ้ย มีเลเซอร์มากั้นด้วยพี่ฝน
แสดงว่าเลเซอร์อันนั้นเขาจะสามารถเปลี่ยนตั๋วของเราให้มีเงินเยอะยิ่งขึ้นไง
รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนสีแล้วกลายเป็นตั๋ว VIP โอ้โห
เนี่ยราคาแพงขึ้นด้วยเห็นหรือเปล่า
ตอนนี้มี 2,000 แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ดีจังเลยเนี่ยคราวนี้ก็วิ่งไล่เปิดพวกนี้ได้แล้วพี่ฝน
ใช่เลยไปเปิดให้หมดเลย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะนะ เปิดได้อยู่
อันนี้คืออะไร
เออมันเหมือนเครื่องเสี่ยงดวงอะไรสักอย่าง
คืออะไรอ่ะมันเหมือนกับที่อันนี้เลยเล่นพินบอลหรือเปล่า
เหรอกด E แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นมีอะไรเลย
ได้อะไรหล่นลงมาข้างบนไม่รู้
ไหน
มีอะไรข้างบนน่ะ
เฮ้ย ได้เงินสด 15K
โอ้อันนี้ไงเหมือนพินบอลน่ะ
เฮ้ยดีจังเลยนะ อ๋อรู้แล้วพี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เป็นการเสี่ยงดวงชนิดหนึ่ง
เอาหล่นลงมาแล้ว
นี่ไง โอ้โหดวงไม่มีความดีเลย
ฮึบ
<laughs> ได้แค่5เองเหรอ
งั้นเราก็ไปกดตุ่มอันใหม่เร็วเข้า
โอ้แย่แล้วงั้นไปเอาอย่างอื่นดีกว่า
มีตุ่มอื่นเยอะแยะเลย
โอ้ยตังค์เหลือนิดเดียวแล้วเก็บตังค์ก่อนนะ 2,200
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้ทำอะไรดีล่ะเนี่ย
เราก็ไปกดตุ่มอันอื่นที่เรายังไม่ได้เปิดไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตุ่มอะไรไม่รู้มีของขวัญเยอะแยะเลยอ่ะ
เฮ้ย สามารถเลือกของรางวัลถ้าเรามีติ๊กพอได้ ตอนนี้พี่เอกซื้อได้เยอะเหมือนกันแต่ว่า ถ้าซื้อมาตังค์หมดแน่นอน
เพราะฝั่งนี้มีบางอย่างคล้ายๆกับนายเลยล่ะจอด
เอานี่ดีกว่าคล้ายๆจอร์จราคาไม่แรงด้วยนี่ไง
ฮะนี่คือพีเค
พี่เคเพื่อนจอร์จเหรอ
ฮะพีเค
จอร์จนี่เพื่อนนายเปล่า
อันนี้เหรอครับอันนี้คือเพื่อนของจอร์จใช่เลยครับ
ฉันว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาจากของจอร์จเดิมอะนะ
อันนี้คือเพื่อนของจอร์จนะครับ
เคเพื่อนจอร์จ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเอาละพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกเปิดตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะอะไรเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลย
สแตน อะไรอะ
ลองเปิดต่อไปเรื่อยๆไง
เฮ้ยมีคนยืนอยู่ด้วยอะ
เฮ้ยอันนี้เป็นรูปปั้นน่ะ
เป็นรูปปั้นคนยืนอยู่ด้วยนั่นคือพี่เอกเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะต้องอัปเกรดเขาไปเรื่อยๆมากกว่า
เฮ้ยตาออกมาเป็นประกายใส่หมวกด้วย
โอ้ มีหมวกสีทองคำ
อ้าวตังค์ไม่พออ่ะ
ตังค์ไม่พอตั๋วไม่พอ
เดี๋ยวคราวหน้าเก็บตังค์ได้เยอะๆแล้วค่อยมาจัดการอัปเกรดตรงนี้ต่อแล้วกันนะ
พี่ฝนคิดว่าพี่เอกน่าจะต้องไปเปิดรังข้างล่างมากกว่า
พี่เอกจะไปเปิดรางข้างล่างแต่ขอเปิดให้เยอะที่สุดก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้ติ๊กตรงนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วนะ เฮ้ยเงินได้ช้าจังเลยอะสู้โลกข้างล่างไม่ได้พี่ฝน
ไปเปิดรางข้างล่างกันดีกว่า
เดี๋ยวไปเปิดรางข้างล่างพี่เอกอยากเปิดตรงนี้อีกนิดหน่อยอะ
ตรงนี้คืออะไร
โอ้โห 1,500 แรงเกินไปอะ
คืออะไรงั้นเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น
Big Drop
ใช่เป็น big drop เป็นตู้ที่ใหญ่ขึ้นนะพี่ฝนแต่ว่าทางนี้พี่เอกยังเปิดไม่ได้หรอกเหลือตรงนั้น2อันอะไรนะ
เป็นต้นไม้หรือเปล่า
tree ต้นไม้เหรอ
ใช่แล้วเป็นต้นไม้ทองคำ
growing tree เอ้ยเป็นต้นไม้ทองคำจริงๆด้วยเฮ้อ
โอ้น้ำพุแห่งเงิน
น้ำพุแห่งเงินตรงนี้เก็บไม่ได้อะ
โอ้
<laughs>
สวยมากเลยนะเนี่ย
โอ้น่าจะมีที่บ้านอย่างนี้สักน้ำพุหนึ่งนะ
แต่ว่ามันเก็บไม่ได้
หมายถึงมีแล้วเก็บได้นี่สบายเลยอะ
เออสบายเลย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ว่าไงเหรอ
พี่เอกว่ารูปปั้นท่าเหมือนเดิมอ่ะนะ เหมือนหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปนะรูปปั้นน่ะ
เขามีการอัปเดตเพิ่มเติมไง
หรอดูดิ
นั่นไงเปล่งประกายมีดวงตาระยิบระยับ
ตังก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ
งั้นเราก็ไปเปิดรถไฟข้างล่างไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปข้างล่างแล้วเอ้ยนี่เขาคุกเข่าแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขายืนตรงใช่ไหมนี่เขาคุกเข่า
เขายืนท่านี้แหละ
เหรอ
ใช่แล้ว
เอาไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าเฮ้ยตังพอเปิดได้เยอะเลยข้างล่างอ่ะ เก็บนี่
เดี๋ยวพี่ฝนไปคอยข้างล่างนะอันนี้มันเป็นจุดวาร์ปอะ
ใช่จุดวาร์ปโดดเข้าไปเลย
เราก็ไปเลยเรามาถึงที่ไหนอะ
ข้างล่างจริงด้วย
อ๋อนี่ไงจุดวาร์ปดังฟับเลย
มาเร็วพี่ฝน
เปิดตุ่มต่อได้เลย
ก่อนจะเปิดนะเดี๋ยวก่อน ถ้าเราไปทางนี้เลยตรงๆ โอ้ไกลอ่ะ นั่งรถไฟไปดีกว่า
มาเร็วๆเข้า
เดี๋ยวขอรับทอชไปด้วย
รับแสงสว่างงั้นเหรอ
เฮ้ย พี่เคเล่นลูกบอล
มีอะไรเหรอ
อยู่ดีๆพี่เคก็ลงไปเล่นลูกบอล
ลงไปเล่นลูกบอลเอานั่นเพื่อนจอนเนี่ยลงไปเล่นลูกบอลได้ด้วยอ่ะ
เขาไปกิ้งอยู่รอบๆตัวพี่เอกอะ
เดี๋ยวพี่ฝนเอาอันนี้มาก่อนคบเพลิง
เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ย
เขาเล่นไง
เอาใหม่ดิ อ๋อเวลาคลิกแล้วเขาลงไปเล่น
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่ไงเป็นอุปกรณ์เสริมของเล่นใหม่
แปลกดีเหมือนกันนะไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
เอาไปเร็วเข้า
ทางนี้ทางนี้ พี่เอกคิดว่าอยากจะลองทำอะไรบางอย่างดูพี่ฝน
ทำอะไรงั้นเหรอ
ก่อนอื่นนะเก็บตังค์ให้เรียบร้อยก่อน โอ้โหอีกต้องเกือบ 50,000 แน่
ได้มาเยอะยังอ่ะ
เยอะแล้วตอนนี้ประมาณสัก 800,000 ได้แล้วนี่ทางนี้ทางนี้มาดูนี่ดิ
พี่ฝนเก็บตังมาไม่ได้
เนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถใช้500ติ๊กอะซื้อรถคันใหม่ได้ด้วยนะ
เอางั้นกดเลย
เดี๋ยวลองกดดูนะ
กดเลยกดเลย
กดแล้วอ้าวไม่เห็นขึ้นเลยอะ
กดไม้กดไม้
กดแล้วอ๋อขึ้นแล้วช้า
อ๋อนี่ไงได้อะไรมา
ฮะรถไฟตะแคง
เออจริงด้วยรถไฟตะแคงข้างขึ้นได้
คือ เราขึ้นยังไง
นี่ไงขึ้นได้
มันติดหัวพี่ฝนน่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดลงให้เอาเปล่าอ่ะ
มันต้องนั่งข้างล่างก่อนคนหนึ่ง
ต้องกระโดดขึ้นไป
โอ้ยหัวติด
นี่ไงพี่ฝนก็นั่งได้ตั้งหลายรอบ
เฮ้ยทำไมพี่ฝนเปลี่ยนที่ได้ด้วย
ก็เดินขึ้นมาเฉยๆก็นั่งได้แล้ว
อ้าวแล้วพี่เอกเดินขึ้นมาไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปเลย
เราจะไปกันอย่างนี้จริงเหรอ
เฮ้ยมันไปตะแคงข้างได้ด้วยทุกคนสุดยอดเลย
รถไฟตะแคงข้างเพิ่งเคยเห็น โอ้โห เคยเจอแต่โตเกียวดิฟนี่รถไฟดิฟเฉยเลย ดูดิ
โอ้เป็นประสบการณ์ใหม่เลย
แล้วตะแคงข้างนี้เราจะไม่ตกใช่เปล่า
ไม่ตกหรอกมั้ง
แต่ก่อนที่จะออกเราต้องรีบหยุดก่อนนะพี่ฝนนะ
ทำไมอ่ะ
เราตกไง
ตกอะไรอ่ะ
ตกแม่งล่างนี่ไง
เอานี่ไงพี่เอกตกไปแล้ว
โอ้หัวทิ่มเลย
ข้างนอกมีอะไรงั้นเหรอ
เดินออกไปดูดีกว่า
เอาเร็วเข้าเร็วเข้า
โอ้มีแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลยคบเพลิงเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนมามีตุ่มมาเพิ่มอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกเหยียบตุ่มก่อน
ตุ่มเปิดให้หมดเลย
คืออะไรเนี่ย
ตุ่มรถรางไง
อ๋อรางเหยียบให้หมดเลยนะ
เฮ้ยเหยียบให้หมดเลย
เหยียบเลยแล้วกันปับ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 
ตังเยอะ
ไป ต้องไปเอารถมาใหม่ป่ะเนี่ย
ได้อะไรมา
รางไปถึงตรงนู้นเลยเห็นเปล่า
โอ้รางไกลมากให้ดูท่าทางมีตุ่มอะไรข้างนอกด้วยล่ะ
เฮ้ยรถยังอยู่รถยังอยู่มา
นั้นก็ขึ้นไปเลย
มาเร็วมาเร็วไปต่อไปต่อ
นั่งแล้ว
ไปนะ
ไปเลย
เอาไปดิ อ๋อต้องวางอันนี้ก่อนด้วยโอ้โห ไม่ไปอ่ะพี่ฝน
เอาติดอะไรอ่ะ
ติดอะไร กดใหม่ดิ ไปแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย อ้าวมีแค่นั้นเหรอ
มีไปต่อข้างหน้าแล้วก็มีตุ่มด้วย
มันไม่พอ
อะไรไม่พอ
ไม่มีเห็นเปล่าดูรางนี่
มีรางข้างหน้าหันไปดูอีกราง
หยุดก่อน
นี่ไงมีตุ่มใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกดไง
พี่เอกต้องกระโดดก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดออกให้ก่อน
นี่เดี๋ยวกระโดดออกตรงนี้
ไปได้ไหมนั่น
ไม่ได้ต้องกระโดดออกพี่ฝน
อ้าวกระโดดออกแล้วล่วงเลย
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวไปเจอกันไหม
อะไรของพี่ฝนเนี่ย ฮึบแล้วพี่เอกจะออกได้ไหมเนี่ยอึ๊บอึ๊บอ้าวได้พอดี
กดได้เปล่า
กดได้แล้วเดี๋ยวพี่เอกเหยียบตรงนี้ไปก่อนเลยนะ
เอาเหยียบเลยเดี๋ยวพี่ฝนตามไป
เฮ้ยเจอบันได
มีบันไดปีนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรเนี่ยเฮ้ยมีปุ่มลับด้วย
เจออะไรเหรอ
พี่เอกเจอปุ่มลับอะไร
เจอปุ่มลับเหรอ
รถแปลงสภาพได้
คืออะไรอ่ะกดมาเลย
เขาบอกว่ารถแปลงสภาพได้
อ๋อ
เป็นป้ายอ่ะ
แล้วไงต่อเราเอาไปใช้ได้เปล่า
อ้าวอะไรหล่น
เอานี่ไงเมื่อกี้มีรถออกมา
เหมือนจะเป็นรถแต่หล่นไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนขับรถไฟไปหานะ
เหรอแปลกจังเลยอ่ะ กลับไงอะเนี่ยเขาเนี่ย
กระโดดขึ้นมา
โดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้นจริงด้วย ไม่ถึงพี่ฝน ทำไงดีอ่ะ
กระโดดมาอีกฝั่งนึงอะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกกลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วกัน
ได้เลย
อันนี้คือจุดแปลกๆจุดหนึ่งนะเนี่ย
พี่ฝนมาแล้วขับรถไฟไปแล้ว
ไม่รู้ว่ามีใครมาเจอตรงนี้หรือเปล่านะ เป็นรถจริงด้วย แต่ขับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวต้องขับได้แน่นอนพี่เอกวางไม่ถูกรางมากกว่า
ต้องวางไกลๆตัวพี่ฝน
ต้องวางตรงรถราง
วางตรงรางเหรอ
ใช่แล้ว
พี่เอกว่าไม่ใช่มั้งไปไหนแล้วเนี่ย
ไปแล้วไง
เดี๋ยวพี่เอกตามไปนะ ฮึบ ไปเลย ฟู่ เฮ้ย ในที่สุดเราก็มีรางใหม่แล้ว แต่ว่าข้างบนน่ะ เก็บตังค์ยากมากเลยนะพี่ฝนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะตกรางไหมนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มาเร็วเข้า
เฮ้ย ไม่ตกด้วยอ่ะ
ฮึบพี่ฝนอยู่ข้างบนเนี่ย
ไหนอ่ะ
ข้างบนเนี่ยสีดำๆเนี่ย
อ๋อ ลงมาดิ
เดี๋ยวกำลังไปสำรวจมา
มาเร็วมาเร็ว
ฮึบ
นี่
ฮึบ
ข้างล่างพี่เอกเปิดหมดเลยนะ
เปิดได้เลย
นี่รางใหม่ ปั๊บ รางใหม่ ราง
มันเป็นรางเชื่อมต่อ
มันเป็นรางที่ไม่มีราง อันนี้อะไรเนี่ย
ไปไหนอะกดไปไหนแล้ว
กดครบแล้ว โอ้ย รถยักษ์
เฮ้ย โอ้
<laughs> รถไฟยักษ์
โหขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ต้องขึ้นแล้วล่ะ รถไฟยักษ์เนี่ย
โดดเลยโดดเลย
แล้วจะมองเห็นไหมเนี่ย
โอ้ที่นั่งอันเบลอเลย
ใหญ่เกินไปแล้ว
ว้าวกดเลยอยากไปรู้แล้วว่าข้างหน้าคืออะไร
โอ้โห พี่ฝนลงแบบตรงเลย มองไม่เห็นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งโค้ง
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ตรงไปแล้วจะถึงแล้ว อีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวถึง
ถึงแล้วโอ้
จอดเลย
มีตัวกั้นให้ด้วย ปัง ไป ลงกัน อ
ต้องกดตุ่มก่อน
อกไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกต้องกดตุ่ม
ออกไม่ได้
นี่ไงมันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้หน่อยนึง
เหรอ ไหน อ๋อ ได้แล้ว เหยียบแล้วนะ
กระโดดเหยียบเลย
หนึ่ง สอง น่ากลัว สาม ปั๊บ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน่าจะเป็นด่านต่อไปหรือเปล่า
นี่ไงสวรรค์เจอแล้ว
โอ้คุณเทวดานูบ
โอ้ ในที่สุดเราก็เจอสวรรค์แล้วก็เจอเทวดาแล้ว
โอ้ยสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกพี่ฝนด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุย
บุยบุย